นี่ฮะวัดบวรนะฮะทุกคน อันนี้จะเป็นองค์เจดีย์จริงๆมีพระศาสดา นะครับ พระพุทธชินสีห์อันนี้กังหันชัยพัฒนา อันนี้จะเป็นวัดนะฮะ สวยงามมากทุกคนจะเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอกนะฮะ อันนี้บ้านพานถมทุกคนออกมานะฮะตรงไปราชดำเนินได้ นะฮะบรรยากาศโรงเรียนวัดบวรจะอยู่ซ้ายมือทุกคน นี่ฮะ งานเลิกแล้วนะฮะ ไปกลับบ้านเราไปกลับโรงแรม Mam's house กัน ไปพักผ่อนทุกคน อันนี้คือต้นสาระลังกาดอกดาวกระจายดอกแพงพวยอะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศแบบง่ายๆ อันนี้เป็นช่องหลักนะครับที่กำลังถ่ายอยู่นะฉะนั้นจะเห็นว่าบางทีมันตัดไปเองสั้นๆ เพราะความร้อนของเครื่องนะครับทุกคน บางทีก็ความจำเต็มอุณหภูมิสูงนี่ฮะกสิกรไทยที่เราเข้าไปกินข้าวขาหมูอร่อยมากทุกคน นะฮะ นี่ถนนบวรนิเวศซ้ายมือนะฮะนะแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนู้นเป็นสี่แยกไฟแดงใกล้ๆนี่เองทุกคนก็จะเป็น Mam's house นะครับ ไม่ไกลจากวัดชนะสงคราม ถนนข้าวสารทะลุออกไปนู้นราชดำเนินได้สบายเลยทุกคนนี่ฮะขาหมูในซอยนี่แหละ นะฮะทุกคน นี่ทำเลทองมากเลยนะร้านนี้ คาเฟ่ที่เราเห็นเนี่ยในกล้องเมื่อกี้เขาทำเลดีมาก นะครับ ยุ่งจน รู้จะว่ายังไงนะฮะทุกคนอันถึงบอกว่า ยุ่งแค่ไหน นะฮะปังแค่ไหนถ้าไม่ได้ออกช่องนี้นี่เสียดายนะฮะช่องนี้เราต้องคัดเลือกนะฮะแสดงว่าร้านไหนหยิ่งปังเราก็ไม่สนับสนุนให้ไปกินหรอก เพราะอะไรรู้ไหมเราอยากสนับสนุนร้านเล็กๆ ร้านดังๆ ร้านดีๆ ใหญ่โตใหญ่เล็กแค่ไหน ใหญ่หรือเล็กไม่สำคัญนะทุกคน ถูกไหมครับ อยู่ที่ความอร่อยความแซ่บแล้วก็คุณภาพการบอกต่อ เพราะบางร้านเขาดังมากเขาจะแนวแบบ ฉันไม่ต้องการช่องของเธอเล็กๆ ฉันอยากได้ช่องใหญ่ๆ เราเป็นช่องเล็กๆนะฮะทุกคนบางคนเขาจะไม่เห็นคุณค่าหรอก แต่เราชนะท้าทายต้องติดต่อไปก่อนถูกไหมต้องให้เกียรติเขาว่าถ้าเกิดเราไปร้านเขาแล้วเนี่ยเขาจะให้เราถ่ายไหม ถ้าไม่ให้ถ่ายเราก็จะได้ไม่ไปอะไรประมาณเนี้ยฮะ นี่เรากำลังจะเลี้ยวขวาไป Mam's house